พี่ไอซ์
พี่ไอรู้จักคนนี้ด้วยเหรอคะ
คนเคยรู้จักอ่ะ
พี่ไอคะ พี่ไอรับหนูเข้าทำงานได้ไหมคะ หนูอยากทำงานที่เนี่ยค่ะ หนูมีพี่เป็นไอดอลเลยนะคะ
งั้นเดี๋ยวน้องมาสัมภาษณ์กับพี่นะคะ
แต่ หนูอยากสัมภาษณ์กับพี่ไอซ์อะค่ะ
หนูขอสัมภาษณ์กับพี่ไอซ์เองค่ะ
นี่ เธอไม่มีสิทธิ์เลือกนะว่าจะสัมภาษณ์กับใครอ่ะ ตามมาสิ ยืนอยู่ทำไมล่ะ
เดี๋ยวน้องมาสัมภาษณ์กับพี่นะคะ
อะไรเหรอ
ถ้าจะทำงานก็ไปเปลี่ยนชุดซะ
แล้วพี่จะไม่สัมภาษณ์เลยหนูสักคำเลยเหรอ พี่จะไม่ถามอะไรหนูหน่อยเหรอ เราไม่ได้เจอกันตั้ง2 ปีเลยนะ พี่จะไม่ถามไถ่หนู ว่าหนูสุขสบายดีไหม หนูทำอะไรอยู่ หรือว่าหนูทำนู่นทำนี่ พี่จะไม่ถามหนูหน่อยเหรอ
แล้วที่เธอไปอ่ะ ไม่เห็นบอกอะไรพี่เลย ทำงานพาร์ทไทม์ที่นี่ ชั่วโมงละ42 บาท เริ่มงานตั้งแต่9 โมงเช้าถึง6 โมงเย็น มีเวลาพักให้1 ชั่วโมง ถ้าจะทำเนี่ย ก็ไปเปลี่ยนชุดซะ แต่ถ้าไม่ทำ ก็ออกไปจากร้าน อ๋อ แล้วก็ ขอแนะนำอะไรอย่างนะ ลูกคุณหนูแบบเธอ คงทำอะไรแบบนี้ไม่เป็นหรอก เดี๋ยวพี่จะแนะนำกาแฟให้3ตัวนะ เริ่มจากตัว dark ตัวนี้จะเป็นกาแฟคั่วเข้ม มันจะออกเป็นโทน dark choc ลองดมปะ
โอ้ยเข้มมาก
กลิ่นชัดมากเลยเนาะ ส่วนอันนี้เป็นตัว white จะเป็นคั่วกลางค่อนเข้ม มันจะออกเป็นถั่ว เป็นโทน nutty มันก็จะอ่อนลงมาหน่อย ลองดู
<coughs> หนูแต่งตัวเสร็จแล้ว มีใครสนใจจะสอนหนูบ้างไหมนะ
อืมแต่พี่ว่าเดี๋ยวพี่ลองให้ดมแบบ
อะไร
อ่ะลองเทียบกัน
ระดา
หนูว่ามันต่างกันนิดหน่อยนะ
มา เดี๋ยวพี่สอน
อืมแต่ว่าอันเนี้ยต่างมากเลย
แค่นิดเดียวเนาะ อืม หืมทำครั้งแรกจริงปะเนี่ย
ครั้งแรกค่ะ
สวยเหมือนไม่ใช่ครั้งแรกเลยนะ
โอ้ยจะไปสวยเท่าพี่ทำได้ไงล่ะ
ป่ะเดี๋ยวเราเอาไปเสิร์ฟลูกค้ากัน
ชิ ทำมาเป็นสอน ยายนั่นเดียวฉันตรงไหน ฉันเนี่ยสวยกว่า ทั้งสวยทั้งเก่ง ครบจบทีละดา
เฮ้ย ทำอะไรเนี่ย นี่มันลาเต้อาร์ตหรือลาเต้อ้วกเนี่ย
เอาพี่ แต่หนูก็ตั้งใจสุดความสามารถแล้วนะ
ถ้าตั้งใจจริงๆมันจะออกมาเป็นแบบนี้หรอ พี่อะเห็นตลอดนะว่าเธออะ มองพี่ไอซ์กับน้องเชอ
ก็
ถ้าอยากทำงานที่นี่อะก็ต้องตั้งใจนะ ดูตัวอย่างน้องเชอสิ ทั้งสวยทั้งเก่งทั้งฉลาด สอนงานแป๊บเดียวก็ทำได้แล้ว
ฮัลโหลว่าไงพี่เตย
ระดา ระดาพอจะมีเงินไหม
พอมีอยู่บ้างพี่ หนูได้งานทำแล้ว
งั้น ช่วยจ่ายค่าไฟที่บ้านให้หน่อยสิ พี่หมุนเงินไม่ทันน่ะ
อ๋อ โอเคพี่ เดี๋ยวหนูจัดการให้นะ เงินเดือนฉันจะพอไหมเนี่ย ไหนจะค่าน้ำค่าไฟ รายจ่ายอื่นๆอีก นี่ถ้าพ่ออยู่ที่บ้านน่ะนะ เราคงไม่ต้องล้มละลายแบบนี้หรอก
นี่เธอ มานี่หน่อยสิ
มีอะไรหรือเปล่าคะคุณลูกค้า
ฉันสั่งน้ำไปตั้งนานแล้ว ทำไมยังไม่ได้ มัวทำอะไรกันอยู่
คือเราทำตามคิวค่ะคุณลูกค้า รบกวนคุณลูกค้ารอที่เพจเจอดังนะคะ ถึงจะไปรับกาแฟได้
ขอโทษที่ทำให้รอนานนะคะลูกค้าพอดีว่าเครื่องติดขัดนิดหน่อยค่ะ ลดาเดี๋ยวเธอไปยืนรอหน้าเคาน์เตอร์ก็ได้เดี๋ยวทางเนี้ยฉันดูแลเอง อ่าคุณลูกค้าสามารถเลือกเมนูดื่มฟรีได้หนึ่งแก้วนะคะแทนคำขอโทษจากทางร้านค่ะ
อืม เมนูเนี้ยพี่เห็นตั้งนานแล้วนะ ทำไมยังไม่เปิดขายอ่ะ
อ๋อยังเลยค่ะตั้งแต่ร้านเปิดมาก็ยังไม่เห็นวางขายสักทีนึงเลยค่ะลูกค้าสามารถเลือกเป็นเมนูอื่นแทนได้นะคะ
มีงี้ด้วยเหรอ งั้น
พี่ไอซ์
ว่าไง จะมาขอลาออกเหรอ
เปล่าค่ะ คือ หนูอยากเก่งแล้วก็อยากทำให้ได้ดีเหมือนเชอแต่หนูทำไม่ได้สักที พี่ช่วยสอนหนูได้ไหม
ไม่อ่ะ พี่ไม่ว่าง
สวัสดีค่ะรับเป็นเมนูอะไรดีคะ
เมนูนี้อะไรอะ
อันนี้เป็นเมนู Black Iris ค่ะ จะใช้เมล็ดกาแฟเอธิโอเปียคั่วกลางอ่อนค่ะ เป็นการสกัดแบบ cold brew ค่ะ เราจะมีครีมชีสโปะอยู่ด้านบน เวลาดื่มเนี่ยจะได้กลิ่นโทนเหล้าแล้วก็หอมละมุนค่ะ
พี่เอาเมนูนี้แหละจ้ะ
โอเคค่ะ
เก่งจริงว่ะ
วันนี้เก่งมาก แต่ว่านี่ก็หมดเวลางานเราแล้ว เดี๋ยวออเดอร์นี้พี่จัดการเอง เราก็กลับบ้านได้เลย
ได้ค่ะพี่ไอซ์งั้นหนูกลับบ้านก่อนนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะ
กลับบ้านดีๆนะ
ค่ะ
ถ้าทำอะไรไม่เป็นก็ถามพี่ได้นะ คนอื่นเขากลับกันไปหมดแล้ว
พี่ไอซ์ พี่จะไม่สอนหนูจริงๆหรอ หนูอยากทำงานที่นี่ให้เก่งจริงๆนะ
แล้วทำไมไม่รู้จักหัดเรียนรู้งานด้วยตัวเองอะ
ก็พยายามแล้ว แต่มันไม่ทันนี่ อีกอย่างร้านเราลูกค้าก็เยอะแยะ ไม่มีพี่คนไหนว่างสอนหนูหรอก
แล้วพี่ว่างเหรอ
ว่างสิ
ตอนไหน
ตอนนี้เวลาเลิกงาน
แต่ว่านี่ร้านมันจะปิดแล้วนะ
อืม ก็ไปสอนที่ห้องพี่ไง
อะไรนะ
ถือว่าตามนี้ห้ามปฏิเสธ หนูจำห้องพี่ได้ งั้นวันนี้เจอกันตอน2 ทุ่มตรงนะ
เดี๋ยวสิ พี่ยังไม่ได้บอกว่าอนุญาตเลยนะ ช่วยจัดห้องให้ฉันหน่อยสิ เอาให้เหมือนเดิมนะ